โยโย่ก็ต้องขอสวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้เกม GTA V กันอีกแล้วนะผมวันนี้ก็อยู่กับพี่ก๊อตของเรานั่นเองผมก๊อตซิลล่ากาซีล็อตนั่นเองนะครับผมผมเจอหลายคอมเมนต์แล้วผมบอกว่าพี่ครับอยากให้เอาก๊อตซิลล่า vs คองพี่ครับอยากให้เอาก๊อตซิลล่า vs คอง เออคือผมก็อยากจะทำนะครับผม ผมเลยจะมาทำวันนี้แหละแต่ว่าประเด็นเนี่ยคือ <laughs> ถ้าผมเอาก๊อตซิลล่า vs คองนะผมรับรองครับผม ภาพกระตุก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 สัสๆเลยแล้วผมแต่ผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะกระตุกมากเปล่า <laughs> นั้นผมจะมาทำให้ดูผมงั้นก่อนที่ชมคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับไปชมกันเลย
A few moments later.
ผมว่าเรื่องกระตุกนี่มันต้องมาแบบแต่เล่นแต่ ก็อดซิลล่า มันยังกระตุกอยู่เลยเพราะการ์ดจอผมไม่ได้แรงอะไรมาก แต่ว่าโอ้โหมันมาแล้ว มาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมาที่โล่งๆเพื่อนโอ้โห เอ้ยทำไมคองมันวิ่งเร็วกว่าก็อดซิลล่าวะเดี๋ยวดีเดี๋ยวดีดูดิดูดิเฮ้ยเออว่า ผมว่าและทำไมเวลาผมแบบอืม เอาใครสู้กับคองทำไมคองมันวิ่งจับผมเร็วจังมึงมาดิ อืมระเบิดพลังไปก่อนนึง <laughs> ระเบิดพลังไปก่อนดึงสเต็ปนะมาดิตัวหูตัวติดไฟเลยว่ะเยโด หยิบอะไรมา อะไรวะโอ้ย อ๋อโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมล้มผมล้มใจเย็น
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้ย โอ้โหคองมันเร็วว่ะสมแล้วที่เป็นลิงเจ๊กเจ๊ก นี่ไง <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยพลังผมจะหมดแล้วพลังผมจะหมดแล้วเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า เออ โอ้ยไม่เบาโอ้ยเจ็บอยู่นะ เจ็บอยู่นะเฮ้ยเจ็บอยู่นะเฮ้ย กูมีของฝาก มาดิ โอ้ย มันจะไปไหนวะมึงจะไปไหนเพื่อนมึงจะไปไหนเพื่อนเอาเดี๋ยวเดี๋ยว มึงเล่นเล่นโอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวทำไมผมต่อยช้าจังวะ ก็ซิละอืมเอ้ยสะบัดหางสะบัดหาง สะบัดหาง สะบัดหางลูก โอ้ อืมโยนเลย <laughs> ไอ้เหี้ยก็อดซิลล่าโยนของโคตรโหด มาดิมาดิ อืม เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บกระตุกกระตุกกระตุก โอ้โห เอ้ยโอ้โหมันซ้ำผมแล้วมันซ้ำผมแล้วเฮ้ยไปเอาอะไรอ่ะมันไปเอาอะไรมา ไปอะไรวะมึงไปอะไรอ่ะ มาดี โอ้โหได้คนละทีอ่ะ <laughs> โอ้ยโอ้ยแม่งมันเร็วจังวะนี่ผมกดตีแล้วเนี่ยอ่ะโอ้ยไม่โดนอีก อือสะบัดหางสะบัดหาง สะบัดหาง จระเข้ฟาดหางมาดิ จระเข้ฟาดหางมาดิมาดิ จระเข้ฟาดหางอุ้ยไม่โดน โอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ยเหี้ยโดดใส่ผมเลยแบบนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้กูยืนก่อนได้ป่ะ มึงให้กูยืนก่อนได้ป่ะ จระเข้ฟาดหางอืม โอ้ โอ้ไอ้เหี้ยผมไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วทุกคนโอ้ เฮ้ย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 ลุกโอ้ ลุกดิอุ้ย เชี่ยอุ้ย แรงจัดแรงจัดอุ้ย โอ้มาดิ มึงมาดิมึงมาดิมึงมาดิ มึงมาดิเฮ้ยโอ้โห พี่ก๊อตกูไหวปะเนี่ย พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อตลุกลุก มาดิมาดิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว กูไม่ไหวแล้วกูต้องยิง laser beam กูแล้ว มาดิชาร์จพลังแล้วเว้ย ชาร์จพลังแล้วเว้ย laser beam อืม โอ้โหไม่เป็นไรมันไม่เป็นไร <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำไมถึกจักอ่ะกูหนีลงน้ำเลย <laughs> ช่วยด้วยครับคุณตำรวจมีคนทำร้ายร่างกายผมคุณตำรวจ ช่วยด้วยคุณตำรวจ เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไอ้เหี้ยของว่ายน้ำเมื่อกี้ เกมบั๊กเฉย คุณตำรวจโอ้โหมึงจะทำร้ายร่างกายกูแบบนี้ไม่ได้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวคือมือก๊อตซิลล่ามันมือมันสั้นป่ะผมดูมันต่อยไม่ค่อยจะโดนเลยดู มึงจะไปต่อยพื้นทำไมเออโอ้โหดูต่อยช้าด้วยดิคองมันเร็วอ่ะเออ โอ้โห เจ็บ เจ็บไปหมดแล้วเจ็บไปหมดทั้งใจและกาย ใจเย็นเพื่อน เราเป็นเพื่อนกันนะ โอ้ยเอา โอ้โห เออโอ้ยเดี๋ยวมึงต่อยให้มันโดนดิเออโดนแหละ โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ โอ้โหมันไม่เป็นไร เชดโดคองอมตะ คองอมตะเออ โอ้โหอืออือได้เปิดอือ มาดิลุกมาดิมาดิ กูตั้งหลักได้แล้ว มึงมาดิมึงมาดิกูตั้งหลักได้แล้วนะ เมื่อกี้มึงทำกูเจ็บแสบมากโอ้โห มาดิ โอ้โหโอ้โห มันใส่ผมไม่ยั้งโอ้ย ใจเย็นเพื่อน ตั้งหลักดีๆฟาดโอ้โหไม่โดน โอ้โหเร็วเกินมันก็เร็วเกินไปบางที มึงก็เร็วเกินไปกูตั้งหลักกูตั้งหลักโอ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาพกูกระตุก <laughs> การ์ดจอกูจะระเบิดปะเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเรียกอาวุธตัวไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเรียกอาวุธก่อนตัวไหนวะเฮ้ยนี่ไง กูได้อาวุธแล้ว กูได้อาวุธแล้วมึงมาดิมึงมาดิ กูได้อาวุธแล้ว <laughs> มึงเป็นไงกูได้อาวุธแล้วอ่ะ มึงมาดิ มาดิเพื่อน มาดิเพื่อน นี่โหมันถึกจังวะเฮ้ยถึกเกิน เอาอาวุธมึงไปกินโอ้ไม่โดนด้วยซ้ำ เชียดด้วยเชียดด้วย ลุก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 ก๊อตซิลล่าก๊อตซิลล่าก๊อตซิลล่า ก๊อตซิลล่า โอ้โห โหดเกินไปนะครับ โหดเกินไปเฮ้ยใจเย็นเพื่อน เออ โยนไปก่อน แบงก็เกินไป นี่มันพลังอะไรกันนี่ครับขอ laser beam อี โอ้โหไม่เป็นไรเฮ้ยเดี๋ยว มันโดนพลังผมมันไม่เป็นไรเลยเหรอ มึงจะถึกเกินไปเป้า อย่างน้อยมันก็อ่อนให้กูหน่อยเถอะ เออ เอาเป็นไรป่ะ โอ้โหมันยืนนิ่งเลยปะ เฮ้ยเอาจริงดิ เออ มึงจะเกินไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวสู้กันจะตายไหมเนี่ยวันนี้ จะเกินไปแล้ว มาดิครับผมมวยไทยเจ็ดสีมวยไทยเจ็ดสีมวยไทยเจ็ดสีโอ้อืม เออ มาดิ โอ้โหไอ้เหี้ย <laughs> คือผมว่ามัน มันโดนพวกนี้มันเลือดมันเหลือเยอะเปล่าวะ คือเหมือนมันแบบจะถึกเกินไปว่ะคองอะ แต่ผมบอกว่าก๊อตซิลล่ามันได้เปรียบนะครับผมคือเรามีท่าท่าไม่ตายอยู่ต้องพูดแบบนี้ เดี๋ยวผมขอใช้ท่าไม่ตายเลยแล้วกัน ใจเย็นๆไหนวะท่าไม่ตาย ไหนวะใจเย็นๆเพื่อนคุยกันก่อนท่าไม่ตายคุยไหนนี่ ผมว่าโดนท่านี้มันน่าจะตายปะวะไม่แน่ใจ คือพลังมันถึกมากเลย โอ้โห ถึกจริงๆอะ โอ้ยมาก่อน มามาสู้กันอีกยกหนึ่งมา กูจะเอามึงให้ล้มด้วยหมัดกูนี่แหละอือ นี่ไงสะบัดหางจระเข้ฟาดหางไปแล้วก็ นี่ ตายปะโอ้โหไม่ตาย เช็ดด้วย เอาเรื่อง โอ้โห เฮ้ย เกินไปเกินไป ผมว่าผมขอปิดฉากมันเลยแล้วกัน ชาร์จพลังก่อน มาดิตามกูมา อือ เอ้ยมันไม่ตายตัวติดไฟแต่ไม่ตายเออนั่นต้องซ้ำครับผมซ้ำ ซ้ำ ซ้ำ โอ้ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ยของโคตรถึก ซ้ำไปดิเฮ้ยมันไม่ตายได้ไงอ่ะ เป็นไปไม่ได้ มันต้องตายดิ โอ้พลังก็หมดแล้วโอ้ ต้องชาร์จพลังก่อนนะ เอาเดี๋ยว โอ้โหก๊อตซิลล่ากู <laughs> ก๊อตซิลล่ากูเอ้า โอ้โหนึกว่าก๊อตซิลล่าติดบั๊ก มาดิโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวนะมึงสู้กันนานเกินไปเป้า สู้กันนานเกินไปเป้า โอ้ยผมว่าผมต้องระเบิดพลังอีกรอบแล้ว มาดิระเบิด ระเบิดพลัง เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดไม่ได้ โอ้เอา เอา เรียบร้อย เอ้า หายเลย เฮ้ย หายไปแล้ว เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว จะชนะมันก็ชนะแบบง่ายๆซะงั้นโอ้โหเดี๋ยวสู้กันแบบจนพระอาทิตย์จะตกดินนะสู้กันนานเกิน โอ้ ก็คือแบบมันก็สูสีนะผมแต่ว่าก๊อตซิลล่ามีท่าแบบ ปล่อยพลังแล้วก็ระเบิดพลังอะไรประมาณนี้ผมมันเลยได้เปรียบนะครับผมเออว่ะ แต่นี่ก็เป็นแค่เกมนะผม ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม นั้นก่อนที่จบคลิปนี้ไปพี่ขอคำรามโชว์น้องๆไปหนึ่งที อืมพวกความชนะของพี่เว้ย <laughs> ข้าคือผู้ชนะจำไว้ งั้นสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับบ๊ายบายผมไปละจุ๊บๆ